สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ เกม matchday ที่ สี่ นะฮะ ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า วันนี้เป็นเกมในกลุ่ม A เริ่มกันที่ฟิลิปปินส์แพ้กับทีมชาติไทยเราไป หนึ่งสอง นะฮะ วันนี้ไทยได้ สอง ประตูจากธีรศิลป์แดงดาครับ เหมา สอง ลูกไปเลยฮะ อ่า ยิงลูกแรกสวยมากครับ แล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากจุดโทษฮะ ในขณะที่ฟิลิปปินส์ได้ หนึ่ง ประตูจากแพทริกไรเชล ส่วนสิงคโปร์เจ้าภาพครับ วันนี้ก็เอาชนะติมอร์เลสเต้ไป สองศูนย์ จากอดัมสวันดี้ แล้วก็ชาคีแฮมซา นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยกลุ่ม A อันดับ หนึ่ง และก็ สอง เป็นทีมชาติไทยกับสิงคโปร์เก็บไป เก้า คะแนนเต็มครับ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนแล้วทั้งคู่ครับ ก็เดี๋ยวไปวัดกันในนัดสุดท้ายครับ ที่จะเจอกันเองว่าใครจะได้เป็นแชมป์กลุ่ม ส่วนอันดับ สาม กับ สี่ เป็นฟิลิปปินส์แล้วก็เมียนมามีทีมละ สาม ส่วนอันดับ ห้า ติมอร์เลสเต้ครับ สี่ นัดครบแล้วครับ แพ้รวดครับ ก็ สาม ทีมที่เหลือตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการครับ ฟิลิปปินส์เมียนมาติมอร์ก็ bye bye นะฮะ ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็มีซาฟาวีลาซิสของมาเลแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาของไทยที่ยิงไปคนละ สี่ ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันพุธที่ สิบห้า ธันวาเป็นเกมในกลุ่ม B กัมพูชาจะพบกับลาว แล้วก็อินโดนีเซียพบเวียดนาม